โรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1ตั้งอยู่หมู่ 6 บ้านลุมพินี ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 48 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน โดยมีนางสาวอุศนี ศรีแก้วตู้ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือ โรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือ ได้รวบรวมผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว ไว้ 4 ด้าน ซึ่งขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้ เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการปฏิบัติการประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม การประเมินและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงงานกิจกรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรม และอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน สร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก และสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานองค์กรทางศาสนา โรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสาวอุศนีศรีแก้วตู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ การขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการ การนิเทศ กำกับ ติดตามงานโครงการ และประเมินผลงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีโครงสร้างการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม มีคู่มือแนวปฏิบัติ เอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปฏิบัติงานเป็นไปตามคู่มือ มีความพึงพอใจด้านความโปร่งใส เป็นธรรม จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พร้อมทั้งมีการปฏิบัติงาน และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติอยู่เสมอ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม พร้อมทั้งจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน ปลูกฝังคุณธรรม และมีการประเมินผลด้านคุณธรรม นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรม อัตลักษณ์ โดยผ่านโครงงานคุณธรรม ใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล นำผลการประเมินไปปรับปรุง เพื่อพัฒนานักเรียน มีคู่มือ สื่อ ในการถ่ายทอดความรู้ที่หลากหลาย ครูมีการประพฤติตนตามคุณธรรม อัตลักษณ์ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี พร้อมได้รับการเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรม พร้อมทั้งมีการเผยแพร่คุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น สื่อสังคมออนไลน์ แผ่นพับ เป็นต้น และสามารถไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านถิ่นทอนเหนือมีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ให้เป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบ ให้นักเรียน บุคลากร และชุมชนเป็นบุคคลที่ดี ไปสู่สังคมที่ดี มีคุณธรรม ที่ประเทศชาติต้องการอย่างแน่นอน